เปิดได้ประมาณหนึ่งเดือนแต่เราเพิ่งมาลองทาน เป็นร้านอาหารเปิดใหม่อยู่ใกล้คอนโด ร้านมีชื่อว่าอิ่มใจ by ปันอิ่ม คอนเซปต์เหมือนมี private chef มาทำอาหารให้เรากินที่บ้าน และเมนูอาหารของเขาคือไทย ภาคกลาง feel สมัยอยุธยาบุพเพสันนิวาสอะไรประมาณนั้น เคยได้ยินสุภาษิตนี้ไหม กินคาวไม่กินหวานสันดานไพร่ ไม่ว่าท้องเราจะอิ่มแค่ไหน เราก็จะมีพื้นที่ไว้ให้ของหวานเสมอมันไม่ได้ลงไปที่ท้องมันลงมาที่ใจ
เรากำลังจะเปลี่ยน shelf ทีวีใหม่นะคะ ให้เป็นสีที่แบบ lighter ขึ้น อันนี้ก็คือเราใช้มาแล้วประมาณ แปด ปีนะคะ ตั้งแต่ย้ายมาอยู่ที่คอนโดแห่งนี้นะคะ เป็นเฟอร์นิเจอร์ชิ้นแรกที่เราซื้อมา แล้วเราก็คือใช้ยาวมาเลยนะคะ เพราะว่าคือเขามีแบบ full function เขาคือเก็บของได้เยอะมาก คอนโดของเราเป็นคอนโดที่มีพื้นที่ค่อนข้างเล็กนะคะ ก็คือการที่จะมีเฟอร์นิเจอร์ชิ้นหนึ่งเนี่ย คือเราพยายามที่จะทำให้มันแบบ full function คือเก็บของ วางทีวี วางของโชว์ วางอะไรก็แล้วแต่หลายๆอย่างเฟอร์นิเจอร์อันใหม่ของเรานะคะ เราก็ออกแบบเองให้มันดูแบบมีฟังก์ชันที่มันเทียบเท่ากับของเก่าที่เราสามารถเก็บของที่เรามีอยู่ณตอนนี้ได้โดยที่ไม่ต้องทิ้งอะไรไปเลยนะคะ
นี่คือ plan proposal ของพี่มานุออกแบบโดยใช้ Ikea Furniture
I did it in three D to see how it would look like, and I made a house in three D. So then what I did is to put in the back, we have to buy some bookshelves,
Mm-hmm.
which is different, which is this one. Basically it's a bookshelf.
Mm-hmm.
It's one and two, and then I put a board here. Make the board from the right size so it matches. It will look like this. T V will fit. Do you like it?
Yeah.
So we have to buy, we have to buy the different furniture and put them together. We have to cut a little bit and drill and screw it together.
ในระหว่างที่พี่มานุทำอันนี้อยู่ เดี๋ยวเราก็จะช่วยพี่มานุเก็บของข้างหลัง Move everything out of this. ไม่รู้
You bring the beauty and light to this world. Like mine. Cause you're always rushing, rushing, stressed over nothing. So stressed over nothing. Your mind's been filled with traffic, no stop signs. Stuck on bad habits. Let's just chill and relax to end our day in the sunset haze. Kick back and let's just feel the air. Slow down and let's not give a care. You got me feeling like wine.
Thank you. Thank you. You like it? Mm. Wow. With the cheese. No, for you.
You want me to serve you one?
No, I have to finish mine first.
I also didn't want to serve, but I yet I want to eat more pasta. That's okay.
This is next to it.
So lucky. Ani ani. Manu. That's from Ikea, really, it sounds so good.
ได้ที่แล้ว This is a Parmesan cheese นะคะ เราได้มาจากตอนที่พ่อคุณแม่พี่มานุมาเยี่ยมเรานะคะ เขาก็ซื้อมาฝาก
Mm-hmm.
It's from, it's from Parma. twenty-eight months. Mm, look at the crust. Oh my god. อืม my god อือหืออร่อย ที่เราตัดนี้เพราะว่าเราจะเอาแบ่งไปแช่ในช่องฟรีซนะคะ มันจะเสีย
It's breaking because it's so.
เราจะทาน toast the bread แล้ว กับ sourdough ที่อยู่ใน freezer มาประมาณเกือบสองอาทิตย์แล้วมั้งถ้าเราเพราะว่าถ้าซื้อแบบเป็นแบบว่าเป็นล็อกมาเลยอะมันใหญ่มากแล้วทีนี้ทานครั้งเดียวไม่หมดเราก็เลยตัดแล้วเราก็เอาใส่ช่องฟิตไว้นะคะ แล้วเวลาจะกินเราก็เอามาเอาเอาออกมาแล้วก็ถ้าชอบแบบให้มัน toasted นิดนึงแล้วก็มา toast โอเคเห็นไม่เห็น รอให้มันอันนี้ค่อนข้างจะแห้งหน่อยมีแค่สามชิ้นเท่านั้นแหละเหลือสามชิ้นแล้วเราก็จะมีซาลามี rocket ด้วยนะคะจะมันน่าจะเข้ากันนะ sourdough rocket แล้วก็ชีส Jamón. This is from Spain.
Yes.
Which part of Spain?
No, no, Jaén.
เราก็จะ pairing with cheese แล้วก็ wine. Wow, look at that. คือแบบว่า quality ดีมาก จะใส่น้ำมันมะกอกลงไปนิดนึง เยอะไปแล้วเนี่ย <laughs> แต่ว่าค่อนข้างโอเคแล้วแหละ เอานี้ลงไป
Yeah, I cannot give up.
อ๋อปลาดอง
วันไหนที่ขี้เกียจทำอาหารอาหารของเราก็จะหน้าตาประมาณนี้เลยค่ะ ของหมักดองของดรายที่มีอยู่ในตู้เย็นอาหารกระป๋อง บอกตรงๆว่าแต่ก่อนกินไม่ได้เลยแบบนี้ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ชินแล้ว แค่เปิดใจก็ใช้ชีวิตง่ายขึ้น